สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน คลิปนี้ก็มาดูน้องแมวเหมือนเดิมค่ะ มีพี่ทองดำ พี่ทองดำดูแลน้องหมีทองและน้องเสือทองค่ะ พาน้องดูแมวที่อยู่นอกบ้านค่ะนี่ค่ะ ดูแลน้องนะเนี่ยพี่เนี่ย พี่จะอยู่กลาง เอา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 กอดคอหอมแก้มน้องอ่ะ ด้านซ้ายด้านขวานี่ค่ะ ความรักของพี่ที่มีต่อน้องค่ะดูค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ชีวิตของน้องแมวค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ดูพี่ทองดำค่ะ อุ้ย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 ดูใครเหรอลูก พี่ทองดำดูใครครับ ดูใครครับ ดูแม่เหรอ โอ้แม่ทำงานลูกแม่ทำงาน แม่ทำงานนะครับ คุณแม่ทำงานค่ะ นั่งเฝ้าคุณแม่ทำงานค่ะ ดูอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ให้แม่ดูที่มีอะไรในถุง โอ้ไม่มีอะไรครับ ดูค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไป สวัสดีค่ะ พี่ทองดำ พี่ทองดำดูน้อง น่ารักมากเลยค่ะ